ช่วงนี้ work from home นะครับ ผมก็เลยอยากจะชวนมาทำเมนูง่ายๆ อร่อยๆ นะครับ รสชาตินี้รับรองว่ากินแล้วว้าวเลยทีเดียว จะเป็นเมนูเกี๊ยวทอดไส้ครีมชีสปูอัดนะครับทำง่ายจริงๆครับ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ปูอัดที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็ ซื้อเป็นเกรดกลางๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเกรดกลางๆเนี่ยก็จะฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ได้นะครับ มันจะมีแบบถูกเลยนะครับ แบบถูกนี่คือเขาจะมาแบบเป็นแท่งๆเลย อันนั้นฉีกเป็นเส้นไม่ได้ เราก็จะฉีกแบบนี้ฮะนะครับ เวลาที่เราไปผสมในส่วนผสมของไส้ครีมชีสเนี่ยมันก็จะคลุกเคล้าเข้ากันได้ดีนะ เราก็จะฉีกแบบนี้ก่อน ฉีกฝอยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนำไปผสมกับในส่วนผสมของครีมชีสครับ ต่อไปเราจะมาผสมในส่วนผสมของครีมชีสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครีมชีสที่เราซื้อมาทำกินเองนะครับ ก็ใช้ยี่ห้อดีๆนิดนึงนะครับ มันก็จะหอมอร่อย จากนั้นนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายไปนะครับ สัก 1 ช้อนชาสำหรับตัวครีมชีสนี่ก็ประมาณ 226 กรัม ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ เพิ่มความเค็มนิดหน่อยนะครับ จากนั้นก็ใช้ช้อนนี่นะครับเนี่ยยีแบบนี้นะครับให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่ปูอัดลงไปนะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับ ตัวปูอัดนะครับก็จะขาดไม่เป็นไรนะ เพราะว่าที่เราฉีกเป็นเส้นๆเนี่ยจะทำให้ปูอัดเนี่ยกระจายตัวคลุกเคล้า ได้ดีนะครับกับครีมชีสนั่นเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ใส่ต้นหอมซอยลงไปครับ เพิ่มสีสันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย โอ้สวยงาม น่ากินมากๆกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปพับเกี๊ยวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับเกี๊ยวกันนะครับ แผ่นเกี๊ยวนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเกี๊ยวสีเหลืองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้จากตลาดสดเลยนะครับ ก็วิธีการนะ เราก็จะปาดไส้นะ นี่ เข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ นี่ปาดไส้ ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไข่ขาวที่เราเตรียมไว้นะครับ มาทาตรงขอบแผ่นเกี๊ยว รอบเลยนะ รอบเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการพับนะครับ โดยเวลาพับนะครับ เราจะให้มุมทั้ง4ของแผ่นเกี๊ยวเนี่ยบรรจบกันพอดี ก็จะทำให้เกี๊ยวที่เราพับเนี่ยดูสวยงามนะครับ นี่วิธีการพับแบบนี้นะครับ ให้มุมมาบรรจบกันพอดีนะครับจะสวยนะ ปึ๊บแบบนี้แล้วเราก็บีบขอบแบบนี้ นะครับก็จะได้เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทอดเกี๊ยวกันนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็ใส่เกี๊ยวที่เราพับลงไปเลยเราใช้ไฟกลางนะครับในการทอดหลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ช่วยพลิกด้วยนะบางทีตัวเกี๊ยวไม่ยอมกลับให้นะครับเวลาที่เราพลิกแล้วนะครับเราก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยนิดนึงพอเกี๊ยวเหลืองแล้วนะครับก็ตักขึ้นได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกี๊ยวทอดไส้ปูอัดครีมชีสนะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะช่วง work from home ก็สามารถทำกินที่บ้านได้แล้วก็เมนูนี้นะครับด้วยความหน้าตาสวยงามของเขาเนี่ยก็สามารถทำขายได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ ไส้อร่อยมากๆเลยนะครับหอมปูอัดหอมครีมชีสนะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันนิดนึงนะครับว่าเกี๊ยวทอดปูอัดครีมชีสตัวนี้เนี่ยต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีครับหลังจากที่ดูวิธีการทำเกี๊ยวทอดไส้ปูอัดครีมชีสแล้วนะครับเป็นเมนู work from home ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันนิดนึงนะครับก็ในส่วนของต้นทุนนะครับวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีหลักๆอยู่ไม่กี่ตัวนะครับจะเป็นแผ่นเกี๊ยวนะครับปูอัดครีมชีสนะครับที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของพวกต้นหอมแล้วก็เครื่องปรุงน้ำตาลเกลือน้ำมันสำหรับทอดนะ ก็สูตรนี้นะครับปริมาณที่ให้ในคลิปนี้ทำได้ทั้งหมดประมาณ45ชิ้นนะครับคำนวณมาแล้วเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ประมาณ5บาท25 สตางค์วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยเราก็จะใส่ค่ายิวไปให้นะครับค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับผมก็จะมีค่าเผื่อให้ประมาณสัก 10% ค่าเผื่อประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าที่ปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันหน่อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็เหมาะสำหรับที่จะวางขายตามร้าน Fast Casual นะครับหรือ Casual Dining นะครับก็เป็นร้านอาหารห้องแอร์มีพนักงานบริการนะครับต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 30-35% สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่15 บาทต่อชิ้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราขายชิ้นละ15 บาทเราจะได้กำไรต่อชิ้นประมาณ9บาท75 สตางค์ซึ่งเมนูนี้แน่นอนเราไม่ได้ขายเป็นชิ้นอยู่แล้วถ้าเกิดเราขายตามร้าน Fast Casual นะครับก็คืออาจจะขายเป็นชุดชุดหนึ่งอาจจะสัก5ชิ้นก็ได้นะครับหรือ6ชิ้นแล้วแต่นะครับแล้วก็มีการจัดจาน decorate จานให้ดูสวยงามนะครับก็เหมาะกับร้านอาหารแต่ละประเภทนะครับเนื่องจากวัตถุดิบที่เราใช้ในเมนูนี้ค่อนข้างจะเป็นวัตถุดิบคุณภาพสูงนะครับราคาก็จะสูงตามไปด้วยนะครับแต่ว่าถ้าทำ กินเองนะครับก็เป็นเมนูที่อร่อยมากๆแล้วก็ทำง่ายด้วยก็ลองนำสูตรนี้ไปลองทำกินดูนะครับ